สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Hunter นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Hunter สามแปดศูนย์ สำหรับคนที่ชอบดู YouTube แบบลื่นไหลไม่ติดขัดกับโฆษณานะครับ ก็แนะนำ YouTube Premium เจ้านี้เลยครับ เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือน ราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือเหมาใช้ราย สอง ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน และยังมีแอปอื่นอีกเช่น Netflix Disney Plus หรือทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @pandapm หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอว่ามาจากช่อง XSIX Maya Hunter รับวันใช้งาน YouTube Premium ฟรี สาม วัน เปิดตอนมานะครับ มิไซสตอมตอนนี้ก็กำลังเรียกประชุม หารือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด มิไซสตอมพยายามอธิบายเกี่ยวกับนักฆ่าที่ลงมือสังหารคนในชั้นที่สาม เขาบอกว่ามันมีตัวแปรสำคัญอยู่สามอย่างที่พอจะคาดเดาเป้าหมายของคนร้ายได้ หนึ่งก็คือการฆ่าแบบไม่ระบุตัวเหยื่อที่ชัดเจน สอง keyword สำคัญของเรื่องจำนวนคนร้ายเนี่ยที่พูดออกมา อาจจะเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขทางพิธีกรรมบางอย่าง แล้วก็ข้อสามนะครับสถานที่ก่อเหตุที่ดูเหมือนจะต้องเป็นห้องที่เฉพาะเจาะจง เมื่อพิจารณาดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่คดีนี้จะเกี่ยวข้องกับพิธีไหประสิทธิ์ของสงครามชิงบัลลังก์นั่นเอง แน่นอนว่าเหล่าพวกทหารนายพลอะไรที่นั่งประชุมกันอยู่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ กลุ่มคนพวกนี้บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่เหล่าองค์ชายจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการสังหารพวกนี้ อีกอย่างสงครามชิงบัลลังก์เนี่ยเป็นสงครามระหว่างพวกองค์ชาย เขาจะมาฆ่าคนธรรมดาทำไม มิไซสตอมก็พยายามอธิบายถึงเหตุการณ์ที่จะเป็นไปได้นะครับในระหว่างที่เรือวาฬดำกำลังมุ่งหน้าไปทวีปมืดเนี่ยบนเรือลำนี้จะเป็นสนามชิงบัลลังก์ของเหล่าบรรดาองค์ชาย เหล่าบรรดาองค์ชายพวกนี้การกระทำทั้งหมดจะถูกปกปิดแล้วก็คุ้มครองนะครับ ยกเว้นการฆ่าองค์ชายด้วยกันเอง พูดง่ายๆก็คือองค์ชายจะได้รับอาวุธสิทธิพิเศษของราชวงศ์นะกับการคุ้มครองเรื่องการสาวหาต้นตอและก็โล่ปกป้องโทษประหารชีวิตนะครับจากการสังหารสมาชิกราชวงศ์พูดให้เข้าใจเนี่ย บรรดาองค์ชายจะได้รับการคุ้มครอง ไม่ให้โดนโทษประหารชีวิตนะครับจากการที่ไปลงมือสังหารบรรดาองค์ชายด้วยกันเอง มิไซสตอมบอกว่าการที่ฆาตกรลงมือสังหารคนธรรมดาเนี่ยคำตอบน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเวทมนต์ดำครับของพิธีกรรมไหประสิทธิ์ มิไซสตอมพยายามยกเรื่องความสามารถเนนเป็นพิธีกรรมมนต์ดำ และอธิบายให้คนทั่วไปได้รับทราบนะครับ เพราะถ้าเขาบอกว่ามันเป็นความสามารถเนนเนี่ยคนทั่วไปจะไม่เชื่อ มิไซสตอมยังชี้ให้เห็นว่าเมื่อถึงจุดวิกฤตเนี่ยที่ทุกอย่างขาดสะบั้นผู้โดยสาร สองแสน คนที่ต้องตกอยู่ภายใต้ความกลัวและความหวาดระแวงพวกนี้จะก่อจลาจลนะจนสุดท้ายแล้วอาจจะทำให้เรือวาฬดำนั้นจมสู่ก้นทะเลได้เลยครับ แน่นอนว่าเหล่าทหารพวกนี้ก็ยังไม่เห็นด้วยนะครับที่จะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนั้น มิไซสตอมจึงยกตัวอย่างว่าพวกบริการและทหารราชวงศ์บนเรือมีเพียงแค่ สองพัน คน โดยประมาณคือผู้โดยสารหนึ่งร้อยคนทหารดูแลหนึ่งคน แน่นอนว่าไม่เพียงพอครับพูดไปพูดมาเนี่ยแผนการที่มิไซสตอมจะเสนอก็คือการยุติสงครามชิงบัลลังก์แต่อันนั้นก็คงทำไม่ได้ วิธีการที่ลองลงมาก็คือการเคลื่อนย้ายกองทัพราชวงศ์แปดร้อยคนนะครับ จากชั้นหนึ่งและสองเนี่ยให้ลงไปดูแลชั้นสามถึงห้า แน่นอนว่าเหล่าแม่ทัพพวกนี้ก็ไม่ยอมอีกครับ เขาไม่อยากที่จะเคลื่อนย้ายกำลังพลของเขาลงไปดูแลชั้นล่างๆมิไซสตอมก็พยายามหว่านล้อมนะครับและบอกว่า ลองนำเรื่องพวกนี้ไปเสนอให้กับองค์ชายเบนจามินสิรับรองว่าเขาต้องสนใจแน่นอนหน้าที่ของพวกท่านเนี่ยก็แค่เขียนรายงานส่งต่อให้กับองค์ชายเบนจามินแต่ถ้าพวกท่านไม่ทำเนี่ยคงจะรู้นะ ว่าต่อไปจะต้องเจอกับอะไร นี่เป็นคำขู่ครับแน่นอนว่าเหล่าพวกแม่ทัพทั้งหลายนี่ก็เริ่มที่จะหวั่นกลัวนะครับ แล้วก็ต้องตัดสินใจกันว่าจะทำยังไงกันดีต่อมานักษัตรมังกรนะครับก็ได้บอกกับมิไซสตอมว่า เป็นเรื่องดีแล้วที่มิไซสตอมนั้นยกเรื่องพวกเวทมนต์ดำมาเปรียบเปยแทนกับพลังเนนเพื่อที่จะอธิบายให้กับคนธรรมดาทั่วไปนั้นได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปบอกว่าเป็นพลังเนนเนี่ยคนพวกนี้ก็จะไม่เข้าใจ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องการอพยพผู้คนให้ได้มากที่สุดนะ หาทางหยุดหายนะที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ให้ได้ นักษัตรมังกรบอกว่าฉันจะเรียกรวมตัวฮันเตอร์ทั้งหมดที่ปฏิบัติงานนอกเขตที่พักขององค์ชายและใช้คำสั่งไม่ให้เปิดเผยข้อมูลห้ามบอกภารกิจนี้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคาคินนะครับ เพราะตอนนี้เรารู้สึกได้ว่าเหมือนมีระเบิดเวลานะครับที่มันกำลังนับถอยหลังไปเรื่อยๆนั่นเอง ต่อมานะครับ หวังเจียนยี่ก็ได้นำพวกฟิงค์เข้ามายังห้องภายในฐานทัพของพวกเขานะครับห้องเหล่านี้จะเป็นห้องควบคุมมีจอมอนิเตอร์นะครับเรียกว่ามีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพต่างๆเอาไว้แต่ที่คลังสินค้ามีกล้องติดตั้งเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นและพวกคุณสามคนเนี่ยคือกลุ่มเดียวที่เข้าออกคลังในวันนี้หวังเจียนยี่จึงให้ย้อนภาพกลับไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วจดรายชื่อคนที่เข้าออกมาทั้งหมดต่อมาพวกเงามายานะครับก็ได้มีการเจรจากับพวกแก๊งมาเฟียถึงข้อตกลงที่เขาจะทำร่วมกัน แน่นอนว่าจะได้ผลประโยชน์กันทั้งคู่ครับพวกเงามายาเองก็จะได้สิทธิ์ในการ ขึ้นไปชั้นบนๆเพื่อค้นหาตัวฮิโซกะ สิ่งที่แลกมาก็คือทางฝั่งของเงามายาจะต้องทำการไล่เก็บหัวหน้าแก๊งอื่นๆให้กับมาเฟียกลุ่มนี้ครับและคนที่พวกฟิงค์นั้นหมายหัวไว้ก็คือหัวหน้าแก๊งเออิโมเลนานั่นเองสรุปประเด็นตรงนี้นะครับก็คือพวกเงามายาจะทำการเก็บหัวหน้าแก๊งเออิก็คือโมเลนาให้กับแก๊งชาอะส่วนพวกเงามายาก็จะได้สิทธิ์ในการค้นหาตัวฮิโซกะในชั้นบนๆนะครับ โดยผ่านทางเส้นสายทางแก๊งชาอะนี่แหละเป็นการแลกเปลี่ยนกันต่อมานะครับก็ได้มีประกาศฉุกเฉินขึ้นในเรือวาฬดำนะครับว่าตอนนี้มีคนร้ายที่ครอบครองอาวุธอันตรายหลุดจากการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ได้หลบหนีอยู่บนเรือลำนี้ ด้วยเหตุนี้จึงขอแจ้งเตือนทุกท่านห้ามออกจากห้องหรือเปิดประตูจนกว่าจะได้รับประกาศจากทางการว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วทางทหารเนี่ยก็ทำการค้นห้องพักต่างๆครับ และในจุดชมวิวเนี่ยทางทหารก็ได้พบกับบุคคลน่าสงสัยสองคนนะครับสองคนนี้คือสมาชิกเงามายานะครับคนแรกคือคารุโตะโซดิกอีกหนึ่งคนคือพี่ชายของเขาอิรุมิโซดิกแน่นอนว่าพวกอิรุมินั้นมีบัตร วี วี ไอ พี นะครับสามารถเดินเข้าออกชั้นไหนก็ได้แต่ด้วยการประกาศกฎกึ่งอัยการศึกในขณะนี้ทำให้พื้นที่ของชั้นสองและก็ชั้นสามอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพทำให้ผู้โดยสารไม่สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระแต่เราจะสามารถคุ้มกันพวกคุณเพื่อไปส่งยังชั้นที่สูงกว่าได้อิรุมิก็ขอปฏิเสธนะครับเขาบอกว่าเขามีธุระแล้วอยากจะขออยู่ที่ชั้นนี้ต่อไปแต่ยังไม่ทันที่นายทหารจะตัดสินใจอะไรนะครับนักสัตว์มังกรกับมิไซสตอมก็ได้โผล่มานักสัตว์มังกรบอกกับทหารว่า พวกนี้เป็นฮันเตอร์เดี๋ยวฉันจัดการเองต่อมามิไซสตอมก็ได้ถามกับอิรุมิตรงๆนะครับว่าพวกแมงมุมขึ้นเรือมาด้วยเหรออิรุมิก็ตอบตรงๆเช่นกันครับแน่นอนมาทั้งหมดเลยคารุโตะถึงกับตกใจครับจึงร้องทักว่าพี่อิรุมิจึงบอกว่าขอโทษทีพอดีว่าเป็นคนตรงๆนะใครถามอะไรมาก็ตอบหมดแต่จะไม่บอกอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะเพราะฉันเองก็มีธุระเหมือนกันขอเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับดีกว่ามิไซสตอมก็ถามต่อนะครับว่าไม่เป็นไรแต่เรื่องหลักตอนนี้คือหลังจากประกาศอัยการศึกพวกนายต้องกลับไปที่ห้องของตัวเองใครที่ไม่มีตั๋วเพื่อสแกนเลขห้องพักจะถูกควบคุมตัวไว้ทันทีเราจะให้พวกนายอยู่ที่ชั้นสามได้แต่ว่าตั๋วของทั้งสองจะต้องถูกลงทะเบียนใหม่และพักในห้องของสำนักงานตำรวจกลางอิรุมิก็ตอบตกลงนะครับมิไซสตอมยังย้ำอีกว่าไม่ได้จับพวกนายนะแค่หาห้องพักแยกให้ในระหว่างคุมตัวอิรุมิกับคารุโตะไปนั้นมิไซสตอมก็ได้คิดอยู่ในใจนะครับว่าตอนแรกเราก็ได้รับข้อมูลยืนยันว่าคารุโตะลูกคนที่ห้าของตระกูลโซดิกเข้าร่วมแก๊งแมงมุมแต่ไม่คิดว่าลูกชายคนโตของบ้านก็เช่นกันหมายถึงอิรุมินะครับพวกเขากำลังวางแผนอะไรอยู่กันนะ แน่นอนว่าจะให้คุราปิก้ารู้เรื่องแก๊งแมงมุมอยู่บนเรือไม่ได้เด็ดขาดเรื่องเป้าหมายของแก๊งแมงมุมหรือตระกูลโซดิกก็ต้องวางไว้ก่อน ตอนนี้คุราปิก้าก็กำลังยุ่งเรื่องสัตว์เนนองค์ชายและฉากต่างๆของสงครามชิงบัลลังก์ถ้าเขารู้เรื่องแก๊งแมงมุมขึ้นมาเนี่ย จะทำให้ทุกอย่างพังทลายทันที เขาจะเสียสติเสียสมาธิหรือถึงขั้นสาหัสเลย อธิบายตรงนี้มิไซสตอมตัดสินใจที่จะยังไม่บอกเรื่องพวกเงามายาขึ้นเรือมากับคุราปิก้านะครับ เพราะกลัวว่าคุราปิก้าจะทิ้งภารกิจสำคัญแล้วก็หันหน้ามาเล่นงานพวกเงามายานั่นเอง และแล้วมิไซสตอมก็ได้คิดมาอีกว่าถ้าพวกเงามายาขึ้นเรือมาเพื่อที่จะแก้แค้นคุราปิก้าล่ะ เราควรจะบอกคุราปิก้าดีไหมนะ นี่ก็เป็นความคิดของมิไซสตอมนะครับ ต่อมานะครับก็มีนายทหารคนหนึ่งมาแจ้งข่าวกับมิไซสตอมว่าพบผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนให้มิไซสตอมนั้นไปดู มิไซสตอมจึงได้ฝากเรื่องอิลูมิกับคารุโตะให้กับนักษัตรมังกรแล้วก็กินตะครับ ต่อมานะครับคนที่มิไซสตอมมาพบนั้นคือองค์ชายฟูเกสึครับ องค์ชายฟูเกสึปรากฏตัวอยู่ที่ชั้นสามนะครับ คาดว่าเขาน่าจะทดสอบประตูมิติของเขามาโผล่ที่ชั้นสาม แล้วก็โดนทหารจับกุมตัวเอาไว้ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปติดตามตอนที่ สามแปดหนึ่ง ต่อนะครับ
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place, a place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.